ตลาดรถไฟ ตลาดผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่น เอาใจคอทุเรียนทุกท่าน เปิดลานทุเรียนตลาดรถไฟขอนแก่น ยกเอาสวนทุเรียนเนื้อดี เกรดคุณภาพ มาเสิร์ฟให้พี่น้องชาวขอนแก่นกว่า ยี่สิบ ร้าน ราคาจับต้องได้ มีหลายขนาดหลายสายพันธุ์ ทั้งระยองฮิสั้น ทั้งจันฮิยาว ตั้งร้านยาวเป็นแถว รอทุกท่านมาอร่อยฟินกัน ที่ลานทุเรียนตลาดรถไฟขอนแก่น หน้าสถานีรถไฟขอนแก่นครับ หมอนทองเนื้อดี ชะนีเนื้อแน่น ก้านยาว กระดุม นกหยิบ ชอบแบบไหน พันธุ์อะไร เลือกหาได้ คัดลูกที่ชอบได้เลย ราคาไม่แพง เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท ส่งตรงจากสวนทุกวัน
เป็นหยังจะมาเลือกซื้ออยู่ตลาดรถไฟเฮานี่ครับ
ก็เพราะว่ามันมีให้เลือกหลายจ้า ราคาก็เป็นตาฟังก็เลยแวะซื้อนี่จ้า
มาจักเทื่อแล้วครับ
มาดูอยู่จ้าเพราะว่าบริษัทอยู่ใกล้ๆนี่
เลิกงานแล้วจะกลับบ้าน แวะมาซื้อทุเรียน หอมหอมหวานหวานๆกรอบนอก นุ่มในไปอร่อยลิ้นกัน จะซื้อไปฝากแม่ยาย ลูกสาวน้าเขย หลานสะใภ้หรือแอบกินคนเดียว อวดเพื่อนในเฟซให้อิจฉา แบบแซบเวอร์แซบคัก แซบอีหลี แซบกระดอกกระเดีย แซบจากผัวฮอดเมีย แซบฮอดลูกฮอดหลาน ต้องทุเรียนจากลานทุเรียนตลาดรถไฟขอนแก่น ลานทุเรียนตลาดรถไฟขอนแก่น หน้าสถานีรถไฟขอนแก่น เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม ถ้าเรื่องทุเรียนต้องยกให้เรา นึกถึงทุเรียน นึกถึงตลาดรถไฟ ตลาดผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่น ตลาดรถไฟ ตลาดผลไม้ขอนแก่น